รั้วคุณยาย ใกล้ความจริงนะคะ ไก่คงเสียใจน่าดู <laughs> ก็ล้อมตะข่าย คุณยายก็เป็นห่วงทุเรียนจังเลย เดี๋ยวคุณยายจะเดินทางแล้ว จะเข้ากทมแล้วค่ะ ต้องฝากไว้กับแม่พระธรณีอะ <laughs> ฝากคนดูแลเขามาลดให้ โอ้ย เดี๋ยวงานก็ไม่เสร็จแล้วฝากก็ทำตามเชื่อใจช่างใหญ่นะคะ คุณยายไปอาทิตย์กว่า แล้วก็กลับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สวัสดียามเย็นค่ะ 4 โมงครึ่งแล้ว วันนี้คุณยายจะเดินทางไปกทมแล้วค่ะ คิดถึงทุเรียน <laughs> ดูช่างค่ะ รั้วจะเสร็จละ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ ทำไปเรื่อยๆ แต่คุณยายไม่อยู่ คุณยายก็ปล่อยให้ช่างทำไป แต่ห่วงที่สุดก็คือทุเรียนนี่แหละ ห่วงต้นไม้ค่ะ เขาก็มาลดให้ แต่ก็ไม่เหมือนเรานะ แล้วคุณยายก็จะเดินทางแล้ว ขอบคุณมากนะคะ บายบาย ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาลาสวน <laughs> มาดูงานนิดหนึ่งแล้วก็จะไปละ สวัสดีค่ะ คุณยายมาเก็บมะม่วงไปฝากเพื่อน เบา ได้เยอะเลย นี่ค่ะ มันแก่แล้วล่ะ แต่ยายก็จะเอาไปฝากเพื่อน ดีกว่าไม่มี <laughs> นี่ค่ะ เยอะเลย นะคะ นะคะ <laughs> ไปฝากเพื่อนค่ะ มะเขือพวง ยายมาเก็บมะเขือพวง เสียมกะปิ คนกรุงเทพชอบมะเขือพวง นี่ค่ะ เยอะนะ มะเขือพวง ขึ้นธรรมชาตินี่ ธรรมชาติบ้านเฮา ดูสิ เต็มเลยค่ะ โอเคค่ะ ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปตัดต้นไม้มาได้ไข่มดแดง <laughs> ยายไม่เอาตัวมันออกนะ เพราะยายว่ามันเปรี้ยวดี เป็นแม่เป้งไปละ <laughs> ยายจะเอาไปกรุงเทพด้วยเลย ดองน้ำปลาแล้ว ล้างดูสิ เพิ่งแย่มาเมื่อกี้ลืมถ่ายอะค่ะ